ไลฟ์ไปก่อน มาแล้วสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังไลฟ์อยู่กับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ Nui-English นะคะ ซึ่งจริงคลาสเราก็จะเริ่มตอนประมาณ 10 โมง แต่ถามว่าเข้าตรงเวลากันไหมส่วนใหญ่ late นะคะ ก็ แสดงความยินดีกับน้องทุกคนด้วยที่สอบเข้าได้เนาะส่วนใครที่สอบไม่ได้มันก็ต้องมีบ้างแหละใช่ไหมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าชีวิตเรายังอีกยาวไกลไงเราก็แม้จะไม่ได้ในสนามนี้ที่เราคาดหวังนะคะ สนามข้างหน้ายังมี แต่ว่าสำคัญเลยก็คือ เราต้องมีอะไร เราต้องมีความสามารถไง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคนเรามีความสามารถใช่ปะ ต่อไปเราจะต้องได้ในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ การที่เรามีความสามารถนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเนี่ยในทุกวันของชีวิต น้องๆจะต้องพยายามที่จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะสามารถพิชิตสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ได้ วันนี้ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไร มันยังมีวันพรุ่งนี้ให้เราได้ไปต่ออีกนะจ๊ะ ก็ตอนนี้มีน้องมา on ไว้2คน แต่พี่ก็เชื่อว่าเป็นไงนะคะ ก็คือ on ทิ้ง on ขว้าง <laughs> on ไว้นะ เพราะว่าเรายังไม่ถึงเวลาเรียนกันค่ะ พี่ก็เลยมาไลฟ์เรียกทุกคนเข้ามาในคลาสกันก่อนนะสำหรับตอนนี้ถ้ามีใครเห็นนะคะ มีใครได้ยินเสียงของพี่แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า นักเรียน Nui-English นะคะสำหรับรอบที่1ของเรานะคะ ถ้าหนูเป็นคนที่เข้าคลาสในรอบ 10 โมง หนูก็ต้องทำไมคะ หนูก็ต้อง log in เข้ามาในระบบในช่วงเวลา 10 โมงนะคะลูก ไม่ใช่มาที่แบบ 10 โมง 15 10 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ ในหมวดที่เราจะคุยกันนะคะ เราจะคุยกันเรื่องของ question word นะคะ ซึ่งอันเนี้ยพี่ไลฟ์แบบในเนื้อหาที่คล้ายของอาทิตย์ที่แล้วนะคะ พี่จะพูดถึงเรื่องของการตื่นนอนเรามาดูกันค่ะ ตื่นนอนเนี่ยเราจะมีอยู่2คำเนาะ ก็คือ wake up กับ get up นะคะ เฮ้ย ถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไร wake up กับ get up นะคะทุกคนคะ get up เนี่ยมันจะเป็นแบบ นี่ถ้าเป็นตัวล่างget up นะคะ ตัวล่างก็คือตื่นแบบลุกออกจากเตียงเพื่อไปทำกิจวัตรประจำวันอื่นๆโอเค นี่แบบตื่นแบบเรียกว่าตื่นแบบสมบูรณ์ แต่ถ้า wake up นี่คือแค่ลืมตาขึ้นมาบนเตียงเฉยๆ โอเคไหมคะ นี่คือความแตกต่าง ดังนั้นเนี่ย ถ้าเวลาที่เราจะถามว่าเฮ้ยคุณตื่นนอนกี่โมงเนี่ย เราก็เลยจะนิยมใช้อันข้างล่างมากกว่า เพราะอะไร เพราะว่า get up เนี่ยมันคือตื่นแบบสมบูรณ์ไง ตื่นแบบลุกไปทำกิจวัตรประจำวันอื่นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราตั้งคำถามค่ะว่าเฮ้ยน้องตื่นนอนกี่โมงปกติคุณตื่นนอนกี่โมง เราจะใช้แบบนี้ว่า what time อันนี้คือการถามเวลา what time do you get up นะคะ เห็นไหมคะ get up ตัวนี้คือกริยาเนาะเวลาที่เราตั้งคำถามเนี่ยนะคะอ่ะอย่างแรกเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า question word นี่ก็คือแบบเฮ้ยหนูตั้งใจจะถามเรื่องอะไรนะคะ what time คือการตั้งใจถามเรื่องของเวลานะคะเสร็จตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งของกริยาช่วยค่ะ นะคะ คือ get up เนี่ยคือตัวหลักเนาะเวลาที่เราตั้งคำถามหรือเราจะปฏิเสธ เราต้องไปดึงเจ้า verb to do เข้ามาช่วยนะ นี่ก็คือ verb to do เนี่ย ในเวลาปัจจุบันค่ะ นี่คือสิ่งที่เราทำเป็นปกติเนาะเราจะนึกถึงเจ้า do กับ does นะคะ แล้วตรงเนี้ยหนูเห็นไหมประธานมันคือ you ค่ะ และ you มันจะไปกับ do you จะไม่ไปกับ does นี่คือสิ่งที่เราเรียนกันนะคะว่าเฮ้ยตัว subject อ่ะตัวประธานเนาะกับตัว do does เนี่ยเราต้องเลือกให้มันเข้ากันนะคะ ก็เป็น what time do you get up โอเคนะคะตำแหน่งที่หนึ่งคือ question word นะคะ คือเราตั้งใจจะถามอะไร นี่คือตำแหน่งที่หนึ่งและตำแหน่งที่สองคือกริยาช่วยนะคะ กรณีเราใช้ verb อ่ะเรามี verb เนาะเราก็ต้องนึกถึงการเอา do does เข้ามาช่วยนะคะ ทีนี้พอเราได้คำถามแล้วตอนนี้เรียนรู้ได้หลายอย่างแล้วนะ คือมีความแตกต่างระหว่างอะไร wake up กับ get up วันนี้รู้แล้วนะคะ แล้วเสร็จเนี่ยเราจะถามว่าตื่นนอนกี่โมง เราจะใช้ว่า what time do you get up นะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของการตอบนะคะทุกคน เราสามารถที่จะตอบเป็นแบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้อันนี้พี่พูดถึงเรื่องของการตอบคำถามในภาษาอังกฤษนะคะว่าหนูสามารถตอบเป็นแบบยาวก็ได้ค่ะ หรือจะตอบเป็นแบบสั้นก็ได้ การตอบแบบสั้นคืออะไร การตอบแบบสั้นนะคะ ให้โฟกัสไปที่ตัวนี้ค่ะ ตัว question word เขาอยากรู้อะไร อันนี้คือเขาอยากรู้เวลาสวัสดีค่ะแองกัส แองกัส สวัสดี มา ทักทายหน่อยอะขอเสียงหน่อยแองกัส เดี๋ยวพี่เปิดให้หนูได้พูดจาปราศัยแองกัส มาละเริ่มมาแล้วมีอีกคนหนึ่ง connecting เข้ามาจานิสตาจานิสตาพูดหน่อยลูกจานิสตา สวัสดีค่ะ แองกัส สวัสดีค่ะ ช่วยทักทายกันนิดนึง แม้พี่จะรู้ว่าหนูมาเปิดไว้ก่อน <laughs> นะเนี่ยค่ะ เป็นเด็กที่ดีมากนะคะ อย่างน้อยๆ ตั้งใจมาเปิดคอมไว้ก่อนนะแองกัสพูดหน่อย ช่วยเปิดไมค์แล้วทักทายพี่ทักทายเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้าง แองกัส หนู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้คะแนนดีขึ้นไหนช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไรเล่า เงียบเลย <laughs> พอบอกให้เล่าเงียบเลย เป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าคะแนนดีขึ้น อันนี้คุณแม่ spoil ให้ฟังมา เป็นไงบ้างอ่านเล่าหน่อยสิ
แล้วไงวะเนี่ย
อะไรนะ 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 อยากรู้ อยากรู้ อยากฟัง อยากรู้อยากฟังอ่ะ ให้ช่วยไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ก็ได้ฮีโร่ก็ไปคอมเมนต์นะ เออ มีเพื่อนๆเราหลายคนไปคอมเมนต์นะว่าเออแบบว่าตอนคะแนนสอบออกมาเป็นยังไงสอบติดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่ก็ได้ข่าวมาว่าแองกัสก็คะแนนดีขึ้นจริงหรือไม่จริง เอาอย่างนี้ จริงไหมจริงไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมฮะ
ไอ้นะไม่ได้ยิน
ถามว่าแองกัสอะได้คะแนนสอบอะดีขึ้นจริงไหม
จริงครับ
จริงจริงแบบขนาดไหนอะเพิ่มขึ้นขนาดไหนยังไงเล่า
2.5ไป3.5ครู
2.5 เป็น 3.5 ลดมาก เออ คือบางทีเราก็ไม่ได้มาให้เขียนบอกกันเนาะช่วงนี้โควิดเนาะไม่ได้มาแบบว่าป่าวประกาศกันเนาะอะโอเค
ไหม
อันเนี้ยดีใจกับแองกัสด้วยที่แองกัสได้คะแนนเพิ่มขึ้น ถามว่าแองกัสรู้สึกยังไงที่ได้คะแนนดีขึ้น
ไม่รู้สิไม่อยู่
หนึ่งเบื่อสองเฉยเฉยสามดีใจ
เฉย
<laughs> เฉยเฉยทำไมเฉยเฉยอ่ะทำไมอ่ะ
ๆคือต้องการให้รู้สึกยังไง
คือไม่รู้สึกแบบเป็นแบบเบื่อไหมแบบว่าอุ้ยฉันยังไงฉันก็ได้อยู่แล้วเฉยเฉยก็คือแบบ
ก็ไม่ได้เบื่อ
เฉยๆก็คือแบบได้คะแนนดีแล้วก็เฉยๆอะอะไรอย่างเงี้ยดีใจหรือว่าอุ้ยชีวิตฉันไม่เคยได้เลยฉันรู้สึกดีใจอ่ะรู้สึกยังไง
ใช่ เฉย เฉย
เฉยๆเพราะอะไรถึงรู้สึกเฉยๆเพราะว่าได้คะแนนดีแล้วก็ได้ของอะไรไหมถามก่อนได้รางวัลอ่ะเออได้รางวัลอะไรไหมแองกัสได้รางวัลไหมเล่าให้ฟังหน่อยได้รางวัลไหม
ถือว่าผมได้หรือเปล่า
พี่ว่าเราได้ พี่ว่าเราต้องได้อะไรสักอย่างจากพ่อแม่แน่นอน
แม่
ไหนใช่ป่ะ
ก็ได้รางวัลอะไรนะตอน
หนูได้รางวัลอะไรจากคุณพ่อคุณแม่ไหมในการที่หนูสอบได้คะแนนดีขึ้นจาก 2.5 เป็น 3.5 ตั้งแต่มาเรียนเนี่ย
จะได้รางวัลอะไรไหมเนี่ยตอนที่คะแนนอะ2.5 3.5ภาษาอังกฤษอะ
ได้สัตว์เลี้ยงใช่ไหม
อืม
ใช่ป่ะพี่เดาว่าหมาตัวนั้นได้มาจากนี่แน่เลยเรื่องการสอบได้คะแนนดีขึ้น
อัง อังนั้นไอตัวนั้นมาตั้งนานกับครู
ใช่ไหม อ๋อนะโอเคโอเคอ่ะแองกัสวันนี้เรามาต่อกันอีกนิดนึงน้องบีชแสดงความคิดเห็นได้นะคะน้องฟ้าแสดงความคิดเห็นได้นะคะอ่ะ โอเค อันเนี้ยเราถามว่าหนูตื่นนอนกี่โมง What time do you get up? มีบุญ ใช่ป่ะ นี่มีบุญป่ะมีบุญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากับทรงผมทรงใหม่ โอ้โห เลิศ ชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ชอบ
Got a new haircut ไม่ชอบ เพราะอะไร
มันเดือเดือ
เพราะอะไรเฮ้ยตัดสวยเลยนะ
มันเดือ
เพราะอะไรอ่ะ
มันเดือครับ
อ๋อ ไม่เด๋อหรอกหล่อออก What time do you get up? อ่ะไหนช่วยตอบกันหน่อยเร็ว
I get up 8 o'clock.
I get up at 8 o'clock หนูอย่าลืม at บอกเวลาเราอย่าลืม at นี่คือการตอบแบบยาว เพราะอะไร การตอบแบบยาวคืออะไรอ่ะ ต อบเต็มประโยคไง
I get up at 8 o'clock a.m.
เออมี o'clock แล้วนะ ประมาณนี้ อย่าลืมนะคะ จุดเวลาใช้ at นะคะ นี่คือการตอบแบบยาวค่ะ ถ้าตอบแบบสั้นปุ๊บ สามารถตอบแค่นี้ก็ได้ค่ะ at 8 o'clock เพราะคือนี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้ค่ะ นี่คือการตอบแบบสั้น เด็กๆจดไปค่ะ การตอบคำถามมีสองแบบค่ะหนึ่งตอบแบบสั้นนะคะ สั้นคืออะไร การตอบสั้นก็คือเขาอยากรู้อะไรก็ตอบแบบนั้นอะนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ
สั้นหมายถึงแบบ ไม่ยาว
นี่แต่ถ้าเกิด
ประโยคไม่ยาวอ่ะ
พูดแบบเต็มประโยค
อ๋อประโยคยาวกับประโยคไม่ยาว
ถ้าพูดเป็นเต็มประโยคก็คือการตอบแบบยาว
ประโยค
โอเคไหม
ครับ
อ่ะ ประมาณนี้อ่ะมีคนเริ่ม connecting เข้ามาแล้ว หลังจากที่เราได้เรียกไปอ่ะนก สวัสดีค่ะนก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนก วันนี้เรากำลังอยู่กับเรื่องน้องนกจดตรงนี้ไปนะคะ นี่คือการตอบคำถามแบบสั้นกับแบบยาวนะคะ น้องนก
ค่ะ
สำหรับสาระสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรพี่สรุปให้เลยทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ทุกคน
คุณ
กูมายังกูมาแล้ว
นุ้ยไลฟ์อยู่เหรอครับ
สวัสดีค่ะนโม
คุณนุ้ยไลฟ์อยู่เหรอครับ
ใช่ใช่ไปคอมเมนต์ ไม่มี Facebook อะเดต้องเอา Facebook ของพ่อ เออเขาพยายามมีบุญเขาจะพยายามให้ไลฟ์แต่ทำไมไม่มี Facebook อะเสียใจมากเลยมีบุญไม่สามารถมี Facebook ที่จะเข้า access ได้นะคะ
แน่ใจนะคุณนุ้ย
อ่ะ ทุกคนคะ คนที่เข้ามาฟังไลฟ์ตอนนี้นะคะ
add ไลน์คุณนุ้ยแล้วดู
สาระสำคัญคืออะไรคะ สาระสำคัญหนูจดไปแรงๆค่ะ จดแรงๆ อย่าให้กระดาษขาดนะคะ ก็คือ การตอบคำถามในภาษาอังกฤษนี่คือคำถาม การตอบคำถามเนี่ย มันสามารถตอบได้หนึ่งแบบสั้นสองคือแบบยาว แบบสั้นคืออะไร สมมุติพี่อยากรู้อะไร พี่อยากรู้เวลา หนูก็ตอบเวลาให้พี่ เนี่ยคือหนูตอบแบบสั้นโอเคไหมคะ นี่คือการตอบแบบสั้น ส่วนการตอบแบบยาวคืออะไรคะ หนูตอบแบบ
ตื่นนอนกี่โมง
ทวนคำถามอะ ตอบแบบเต็มประโยค ถ้าเทียบกับภาษาไทยก็คือพี่ถามว่า
ตื่นนอนกี่โมง
หนูตื่นนอนกี่โมง แล้วหนูก็ตอบพี่ว่า ฉันตื่นนอน8 โมงอย่างเงี้ย นี่คือการตอบแบบยาว จบไลฟ์ไว้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันต่อ ตอนนี้มีใครมาแล้ว เอ้ย จะบอกว่านโมคะแนนดีขึ้นไหมอ่ะ เมาส์ก่อน
เมาส์อะไร
เมาส์ว่าคะแนนดีขึ้นไหม
เขามิวตัวเองอยู่นะครับ
เขาไม่รู้ตัวเอง
เขามิวตัวเองอยู่แล้วเขาก็เอาตัวปลอมมาเรียน
ตัวปลอมนะโม โหนะโมนี่ตั้งใจเรียนมากเลยตานี่ไม่กระพริบเลยเนี่ย สุดยอด เป็นคนที่ตั้งใจเรียนสุดๆไปเลย นะคะแนนดีขึ้นไหมครับในการสอบ
ยังไม่สอบเลยครับ
ยังไม่สอบเลยอะแล้วที่ผ่านๆมาหมายถึงว่า
เออ
ก่อนโควิดอะไรเงี้ย
ก็ดี ก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นยังไงบ้างเล่า
โอ้ก็เข้าใจขึ้นแต่บางอันก็ไม่ได้
บางอันเช่นอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน แต่น่าจะดีขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยๆนะโมกิยาสามช่องสามช่องมาแบบเลิศมากนะจ๊ะอ่ะ
เช่น แค่ไม่รู้
โอเคพี่ฟ้าส่งเสียงได้บ้างนะคะพี่ฟ้า
คำ
พี่ฟ้าส่งเสียงได้นะจ๊ะ
โอเคตัวปลอมเนี่ย
ข้าวหอมส่งเสียงได้นะจ๊ะพวกนี้มาออนทิ้ง
เอาตัวปลอมมาเรียนแล้วตัวเองหนีสิ
อันนี้คือเขามาออนทิ้งไว้ตั้งแต่ 9โมง
เออ ก็ดีเหมือนกัน
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราบ๊ายบายทางบ้านกันก่อนนะเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันให้ดูเป็นช่วงๆสามารถไปคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับ
เห็นมาม่าเขาไลฟ์ตั้งแต่9 โมงเขาไลฟ์
เต้ยเขาไลฟ์ตั้งแต่9
น้องๆตรงนี้เนาะ
โมง
อันนี้ใครแกะถุงขนมที่ได้ยินเสียง
ถ่ายทอดสดใน Facebook อะ9 โมงแต่เรียนอะ10 โมง
คือมาเปิดทิ้งมาเปิดคอมทิ้งไว้ตั้งแต่ตอน9โมงเหมือนนโมเงี้ยมาเปิดคอมทิ้งไว้พร้อมหน้าตัวเองที่ตาไม่กระพริบ
คุณนุ้ยเดี๋ยวผมจะไปเรียนต่อก่อนนะต้องซูมต่อต้องเรียนต่อ
นะคะ ได้โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราบ๊ายบายกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในซูมจ้าบ๊ายบายค่ะ